สวัสดีครับผมอาจารย์แดนนะครับก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับเทคนิคพื้นฐานในเรื่องของการตีเข่านะครับเพราะว่าสอง อี พี แรกเราได้ทำเรื่องของการใช้หมัดกัน การใช้ศอกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการใช้เข่านะครับ basic พื้นฐานเหมือนเดิมเลยนะครับยืนเท้านำเท้าตามยืนให้ balance ยืนให้สมดุลร่างกายสบายๆมือตั้งขึ้นมาในท่าบล็อกป้องกันนะครับเข่าก็คือเข่าตรงเราก็ตีเข่าตรงๆไปอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะถนัดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเวลาตีเข่าคือพยายามให้ มือข้างหนึ่งเนี่ยปิดไว้เข่าไปนะครับแต่ว่าถ้าของสายครูแดนที่เรียนมาก็คือมือจะไม่ตกมือจะอยู่ประมาณนี้แต่ลักษณะสำคัญของมันก็คือความแตกต่างคือจะทำยังไงก็ได้ให้เข่าเราพุ่งไปด้านหน้า นะครับพุ่งไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็บางบางคนเวลาฝึกนะครับก็จะไปแค่เข่าตัวเอ็นมาข้างหลังถูกต้องไหมฮะเพื่อจะส่งเข่าไปให้ได้ไกลนะครับแต่ว่าของครูแดนเองนะครับเวลาสอนลูกศิษย์นะครับก็ใช้เข่าลักษณะประมาณนี้นะครับพุ่งตัวไปข้างหน้า พุ่งตัวไปข้างหน้าตีเข่า ฮึบอย่างนี้นะครับพุ่งไป ฮึบพุ่งไป ฮึบไม่ต้องถอยไปข้างหลังมากนะครับเพราะว่าน้ำหนักที่เราแทงเข่าไปเนี่ยให้มันไปหาคู่สู้ทั้งหมดแต่ถ้าเราแบ่งครึ่งนี้ก็ได้ ฝึกใหม่แบ่งครึ่งนี้เพื่อ นะครับอาจเข่าอาจจะไปถึงคู่ต่อสู้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะลองดูนะครับตีเข่าตรงขวานะครับปึ๊บ ตีหนึ่งนะครับตามอง ตีหรือมืออย่างนี้ก็ได้ ฝึกใหม่นะครับมือป้องกันอย่างนี้